อาจารย์วามืดที่ไหนหรอ มืดที่ไหนแล้วอาจารย์วา โอ้โห เรายังสนุก อ่ามีอะไรบ้างผมได้แล้ว เอาแล้วบีเวอร์เครื่องสี่สิบ เครื่องยนต์เกษตรสี่สิบซีซี เอ้ยไอ้เล้งไปเบา เอ้ย เฮ้ยยันวะ <laughs> เสียววะ จุ๊บ เอาแล้วเอาแล้วคันเร่งคันเร่งอยู่ พร้อมครับ โอ้โห สามเมตรขึ้นเลย จันหวาต่ำไปครับเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเสียงดังเหรอวะ
มันสำลักอย่างนั้นน่ะ
หวาสำลักอ่ะ
ยังไม่ร้อน ยังไม่ร้อนนะ เอ้ยมันไง จานวา เลี้ยวมากโอ้โหอย่างนี้แหละจานวาผมชอบ เลี้ยวยังโหดเนี่ยจานวาเลยพวกนี้ นี่ขนาดลมนะ เห็นผมเลี้ยวได้ไง ผมจะสู้ได้นี่แหละ
ปีกข้างทิ่มดินเงี้ย
ได้ เลี้ยวเร็วจริง
วาจะไป
นี่ดูดูดูจานนี้
วาวาจะไปวาจะไปทางวุ่นหลายวะ
สามดีมาเอง สามดียอมเปล่าเดี๋ยวเงี้ย
ไม่ไหว
สามดียอมเปล่า
ไปเลย ความมืดไม่เป็นอุปสรรคอะบอกเลย
มืดที่ไหนล่ะอาจารย์วามืดที่ไหนล่ะ มืดที่ไหนแล้วอาจารย์วา
ตรวจลมไม่เลย
อันนี้เครื่องสี่สิบไหมนะ
แล้วมันปีกบนจริงวะทำไมมันซิ่งอย่างวะ
โอ้โห
เครื่องยังสะดุดอยู่ มันเหมือนสะดุดแล้วนะต่อย พอร้อนอ่ะ
มันมันมันห้อนจัดหวาผมว่าเดี๋ยวมันน้ำมันน้ำต่อยมันบางไปเปล่า
มันสำลัก
โอ้ลมแรงมากครับ แต่ไม่มีผลกับอาจารย์ว่า อือหือ
กี่เมตรนะเมื่อกี้
ปีกเท่าไหร่ครับอาจารย์ว่า
โอ้สองเมตรเท่าไหร่นะครับสองเมตรแปดสองเมตรแปดนะ
สองเมตรแปดสิบครับ
ไม่ทันเลยไปไม่ได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวรอสักเครื่องสะดวกสักหน่อยนะครับตอนนี้ต้องทดลองเครื่อง หรือว่าน้ำมันนะต่อย เอาครับ เดี๋ยวมาดูน้ำมันนะครับน้ำมันไม่เติมมา
เอาละครับเตรียมแรงดิ้นแล้วนะครับเราเราหาน้ำมันไม่ได้เติมครับผม
เดี๋ยวลงเลยนะครับ
พอดีอาจารย์วาบอกว่าอาจารย์วาลักดูดน้ำมันรถพ่อมานิดหน่อย
จะลงให้คันเร่งยังไม่อยู่เลย
ตัดคันเร่งลงหรือเปล่าเฮ้ย
เฮ้ยเราก็นึกว่าโดนชนต้นไม้แล้ว
<laughs> สวยเอ้ย โอ้ใจคอไม่ดีครับตัดเลยจะเบอร์ อือหือ อ้าว
โอ้ย มันขยโยกไป
แล้ว
ลมมันไว้เนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
ชอบใจท่าเลี้ยวสุด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเคยเคยสังเกตว่าส่วนมากอาจารย์วาถ่ายคลิปจะเป็นอย่างนี้นะ <laughs>
ตกแล้วต่อย
สุดยอดแล้ว
โอ้โหแต่แท้น้ำมันหนาว
นี่บรรยากาศมืดนะครับนี่ตะวันตกดินไปแล้วครับนี่
ก็ลมนิ่มๆเลยนะแต่น้ำหนักลำมันเยอะนะ
เออใช่ใช่น้ำหนักมันนวบเลย
คือคือ จังหวะจังหวะที่สามอ่ะมันก็บุบลงไปเลย
เออมันทิ้งน้ำหนักเลยอ่ะ
ก็ดูเหมือนลงไม่แรงอะแต่น้ำหนักลำมันเยอะ
เอ้ยมีแฟลปมา
แบบไม่ได้ใช้
ไม่ได้เปิดด้วยใช่ไหม
เออไม่ได้เปิด
แล้วประตูหายไปไหน
ฮะ
ประตูหายไปไหน
ประตูปิวไปนู่นแล้วมั้งที่ปิวอยู่นู่นอ่ะ
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปหาประตู ประตูหายครับ
<laughs>
โอ้
ครับ
ก็เมื่อวานอารมณ์นิ่งลงนิ่ง
ยังไม่ได้ปิดระบบไฟนะยังกระพริบอยู่เลยนะ
อันนี้ อันนี้เป็นคอยครับ เครื่องยนต์สี่สิบนะครับเครื่องยนต์เกษตรสี่สิบ ใช้เป็นคาบูผ้าปั๊มนะครับ
ก็แรง
ใบพัดเบอร์อะไรนะยันวะ
สิบเก้า
สิบเก้าแปดแอล
เก้าแปดครับ
นี่ชุดไฟไม่ค่อยดีอ่ะ เข้าจัด